พระสมเด็จวัดระฆัง ตามระดับความน่าเชื่อถือ ความใกล้เคียงกับยุคสมัย และประโยชน์ในเชิงการศึกษา กลุ่มที่ หนึ่ง แหล่งอ้างอิงปฐมภูมิ ทุติยภูมิจากบุคคลร่วมสมัย ให้ค่าน้ำหนักสูงมาก ลำดับ แหล่งอ้างอิง น้ำหนัก เหตุผล หนึ่ง ข้อ หนึ่ง บันทึกของมหาอมาตย์ตรี พระยาทิพโกษา สอนโลหะนันท์ พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พันโท บันทึกโดยขุนนางร่วมสมัย รู้จักสมเด็จโต จากการบอกเล่าของผู้ใกล้ชิด ถือเป็นเอกสารใกล้เคียงยุคจริงที่สุด สอง ข้อ สอง สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทริธา นักประวัติศาสตร์ชั้นสูง ยุคต้นรัตนโกสินทร์ ข้อมูลแม่นยำ ผ่านการตรวจสอบราชการ สาม ข้อ สาม พระครูกัลยาณานุกูล สี่ดาว รวบรวมข้อมูลจากวัดกัลยาณ ซึ่งเป็นแหล่งต้นกำเนิดผงวิเศษ และสัมพันธ์กับพระอาจารย์เฮง ครูรุงนี้เป็นแหล่งข้อมูลที่ควรใช้เป็นแกนหลักในการศึกษาทางวิชาการ หรืออ้างอิงงานวิจัย สี่ ข้อ สี่ สมเด็จโต แฉลม โชติช่วง มนัสยอขัน สี่ดาว เขียนด้วยเจตนาให้ความรู้ทางพุทธศาสนา มีการสืบค้นข้อมูล แต่มีลักษณะเชิงศรัทธา ห้า ข้อ ห้า พระสมเด็จ โดยตรียัมปวาย สี่ดาว ต้นตำรับสายพระผง พุทธคุณ สร้างหลักการเรื่องผงวิเศษ และการพิจารณามวลสาร ช่วยให้เข้าใจแนวคิดของสมเด็จโตได้ดี หก ข้อ สิบ ฉันทิศ กระแสสิน อนุสรณ์ร้อยปี สี่ดาว ผู้เขียนเชื่อมโยงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ และศาสนาอย่างมีระบบ เหมาะเป็นเอกสารประกอบแนวคิดยุคกลางถึงปลาย กลุ่มที่สอง เอกสารรวบรวมประวัติแนวพุทธคุณ และสารคดี ค่าน้ำหนักปานกลางถึงสูง ลำดับ แหล่งอ้างอิง น้ำหนัก เหตุผล สี่ ข้อ สี่ สมเด็จโต แฉลมโชติช่วง มนัสยอขัน สี่ดาว เขียนด้วยเจตนาให้ความรู้ทางพุทธศาสนา มีการสืบค้นข้อมูล แต่มีลักษณะเชิงศรัทธา ห้า ข้อ ห้า พระสมเด็จ โดยตรียัมปวาย สี่ดาว ต้นตำรับสายพระผง พุทธคุณ สร้างหลักการเรื่องผงวิเศษ และการพิจารณามวลสาร ช่วยให้เข้าใจแนวคิดของสมเด็จโตได้ดี หก ข้อ สิบ ฉันทิศ กระแสสิน อนุสรณ์ร้อยปี สี่ดาว ผู้เขียนเชื่อมโยงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ และศาสนาอย่างมีระบบ เหมาะเป็นเอกสารประกอบแนวคิดยุคกลางถึงปลาย กลุ่มที่สาม เอกสารเชิงสังเคราะห์ ประวัติเล่าขาน ประสบการณ์และอนุสรณ์ น้ำหนักพอใช้ถึงปานกลาง ลำดับ แหล่งอ้างอิง น้ำหนัก เหตุผล เจ็ด ข้อ เจ็ด หนังสือ แปดสิบ ปี เขตบางกอกน้อย สาม ดาว มีคุณค่าด้านประวัติชุมชน แต่ข้อมูลด้านพระอาจคลาดเคลื่อน แปด ข้อ หก อทึกสวัสดิมงคล สาม ดาว เขียนเพื่อรำลึกมากกว่างานวิจัย อาจมีอารมณ์ร่วมสูง เก้า ข้อ เก้า หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม สาม ดาว เป็นแนวธรรมะและศรัทธา เชื่อมโยงกับอภินิหารมากกว่าหลักฐาน สิบ ข้อ สิบสามถึงสิบสี่ นายธงชัยพลอยช่าง พระวงศ์สุธรรมโม สอง ดาว เป็นข้อมูลเล่าประสบการณ์ตรง มีคุณค่าเฉพาะบางด้าน แต่ไม่สามารถพิสูจน์เชิงประจักษ์ได้ สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง พตตจำลองมัลลิกะนาวิน สาม ดาว รวบรวมภาพข้อมูลไว้มาก เหมาะแก่การใช้อ้างอิงประกอบภาพลักษณ์ กลุ่ม สี่ แหล่งข้อมูลออนไลน์ วิกิพีเดีย ค่าน้ำหนักต่ำ ใช้ประกอบได้เฉพาะการอ้างอิงเบื้องต้น ลำดับ แหล่งอ้างอิง น้ำหนัก เหตุผล สิบสอง ข้อ แปด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จากวิกิพีเดีย สอง ดาว แหล่งข้อมูลเปิด อาจถูกแก้ไขได้ตลอดเวลา ควรใช้ตรวจสอบแนวทางทั่วไป ไม่ควรใช้เป็นแหล่งอ้างอิงหลัก กลุ่ม สี่ แหล่งข้อมูลออนไลน์ วิกิพีเดีย ค่าน้ำหนักต่ำ ใช้ประกอบได้เฉพาะการอ้างอิงเบื้องต้น บทสรุปเชิงวิเคราะห์ การศึกษาประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์โต และพระสมเด็จวัดระฆัง จำเป็นต้องแยกข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ ที่ใกล้แหล่งจริง ออกจากข้อมูลศรัทธา ประสบการณ์ และนิทานเชิงวัฒนธรรม โดยกลุ่มที่ หนึ่งถึงสอง ควรใช้เป็นแกนหลักในการจัดลำดับเหตุการณ์ และวิเคราะห์พฤติกรรมการสร้างพระของสมเด็จโต กลุ่มที่ สามถึงสี่ เหมาะใช้เสริมภาพรวม หรือเล่าประกอบเชิงอันอื่นเท่านั้น ควรระมัดระวังการใช้วิกิพีเดีย หรือเรื่องเล่าในฐานะแหล่งหลัก เพราะขาดการตรวจสอบจากนักวิชาการ